พวกเราคงทราบอยู่แล้วอายุเฉลี่ยของเกษตรกรเนี่ยเดี๋ยวนี้เกือบ60แล้วใช่ไหมครับแล้วคนไทยทั้งประเทศเนี่ยอายุเฉลี่ยเท่าไหร่ก็30กว่าห่างกัน20กว่าปีทำไมเกิดเหตุนี้ขึ้นก็เพราะว่าคนไหลออกจากภาคเกษตร แต่คนรุ่นใหม่ ไหลออกและไม่ไหลเข้า ตัวอย่างเยอะแยะเลยกลับไปพ่อแม่ก็ไม่อยากให้อยู่หรอกเพราะพ่อแม่ส่วนใหญ่ส่งลูกมาเรียนหนังสือนะครับเวลาลูกกลับไปรู้สึกว่าล้มเหลวคำพูดง่ายๆเลยที่เราเจอมึงกลับมาทำไมกูอายเขาใช่ไหมเงินเดือนตั้งเยอะหลายหมื่นบางคนเป็นแสนกลับมาทำไมมาลำบากทำไมแล้วก็ขับไสไล่ส่ง เพราะฉะนั้นการเติมศักยภาพใหม่จึงเป็นเรื่องสำคัญก็ต้องไปวิเคราะห์เอ๊ะทำไมคนรุ่นใหม่ ไม่เป็นเกษตรกรแล้วใครที่จะไปพูดเอาคนรุ่นผมไปพูดไม่มีใครเชื่อหรอกครับ เราก็ต้องสร้างต้นแบบความสำเร็จตัวแบบความสำเร็จที่เป็นคนรุ่นใหม่และเป็นคนพูดและพูดก็ต้องมี character ของเฉพาะตัวไม่ใช่ ไปก๊อปเข้ามา ก็กลับไปเราก็ใช้คำว่าส่วนมากโลกสวย นึกว่าเฮ้ยมันก็ไม่ยากนี่เห็นในคลิปก็ดูง่ายๆมีความสุขจะตายแต่จริงๆพอไปทำแล้ว ส่วนมากทำไปแล้วจะถอดใจ จริงๆอุปสรรคก็คือ มันเห็นผลช้าในการที่เราให้เริ่มต้น ในพื้นที่เล็กๆไม่เกิน3ไร่เพื่อป้องกันการใช้เครื่องจักร เราต้องการให้เข้าใจและลงมือเพื่อให้เข้าใจวิถีของมันเพราะว่า ในพื้นที่เล็กถ้าออกแบบดีก็รอดทุกราย ปีแรกก็ถือว่าประสบความสำเร็จเพราะว่า กลับไป700กว่าคนเนี่ยเริ่มต้นแล้วเมื่อเราถามว่ารอดไม่รอดคำถามแรกเนี่ยตอบว่ารอดถึง600กว่าคน เขาบอกคนกล้าคืนถิ่นหรือคนบ้าคืนถิ่นวะเนี่ย <laughs> ก็จะเจอเหตุการณ์อย่างนี้เยอะนะครับแต่พอทำมาเรื่อยๆเนี่ย มันก็ดีขึ้น การกลับไปเป็นคนกล้าคืนถิ่นไม่ได้หมายความว่าต้องไปเริ่มที่เป็นเกษตรกรนะครับเราเน้นเรื่องของการเกษตรเพื่อการยังชีพให้ได้ก่อนแล้วจากนั้นก็ถ้าอิน ในวิถีการยังชีพด้วยวิถีเกษตรยั่งยืนเนี่ยเขาก็ค่อยเป็นเกษตรกรแต่หลายคนก็ยัง เอาความชำนาญเดิมเนี่ยมาเป็นอาชีพแต่ว่ามีวิถีที่อยู่กับภาคเกษตรเพราะฉะนั้นศักยภาพเดิมก็ไม่หายไปนะครับแต่ว่ามีความสุขขึ้น
อาหารเนี่ยมันจะบ่งบอกตัวเขาได้เหมือนเริ่มจากเขากินอะไรเนี่ยมันสามารถขุดหรือว่าสามารถคุยได้เยอะดีอะไรเงี้ยครับ
อย่างตอนแรกพอเราได้ยินโจทย์ว่าจักรวาลในจานข้าวอะไรเงี้ยค่ะมันก็คือพูดถึงสิ่งที่ใหญ่มากซึ่งก็คือจักรวาลกับสิ่งที่เหมือนแบบใกล้ตัวและเล็กมากมากๆอย่างเช่นเรื่องข้าวที่อยู่ในจานหรือจานข้าวเนี่ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าเราจะลิงก์สองสิ่งนี้เข้าด้วยกันได้ยังไงจริงๆการที่เรากินเนี่ยมันบ่งบอกถึงตัวตนเราได้ในระดับหนึ่งนะเหมือนเป็นการจุดประกายคำถามให้คนกลับไปทบทวนเกี่ยวกับตัวเองผ่านกิจกรรมที่เขาทำอยู่ทุกวันนะ
เราทำแพลตฟอร์มออนไลน์เนาะ คือคนยุคใหม่หรือยุคเราเองเนี่ยถ้าเราอ่านเฉยๆบางทีเราไม่เชื่อแต่ถ้าเราได้มีการมีส่วนร่วมกับสิ่งที่เราเล่นอย่างเงี้ยครับมันรู้สึกว่ามัน relate กับตัวเรานะก็เลยคิดว่าอาหารที่เรามีเนี่ยถ้ามันผักเรา support จากตรงนี้ได้เนื้อหมูเราเนื้อหมูจากพี่คนนี้มาได้ในจานผมมันจะมีแบบเห็นหน้าคนเต็มไปหมดเลย <laughs> แล้วเวลากินก็อยากจะกินกับแบบคนหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยครับ
เอาความคิดตรงนี้เข้ามาในตัวเองนิดนึงให้มันอยู่ในชีวิตประจำวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็สามารถที่จะไปถึงจักรวาลได้